เราจะไปเจาะลึกสไตล์การเล่นของเขา ว่าทำไมโค้ชและนักวิเคราะห์หลายคนถึงมองว่า นี่คือการผสมผสานระหว่างโอลิวิเอ จิรู และโรเบโต บัจโจ ในร่างเดียวกัน พูดถึงชื่อของ Francesco Pio Esposito สิ่งแรกที่แฟนบอลและโค้ชทุกคนจะนึกถึง คือศูนย์หน้าที่ครบเครื่อง ทั้งในด้านรูปร่าง พละกำลังการเคลื่อนที่ และสัญชาตญาณในเขตโทษ เขามีส่วนสูงถึง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เมตร แต่ไม่ได้เป็นกองหน้าที่เคลื่อนไหวช้าอย่างที่ใครคิด ตรงกันข้ามเลยค่ะ ฟรานเซสโก มีการวิ่งที่ฉลาด และการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม เขามักรู้ว่าจะต้องยืนตรงไหน เพื่อรอจังหวะสุดท้ายก่อนบอลมาถึง ในแง่สไตล์การเล่นฟรานเซสโกถูกจัดว่าเป็นกองหน้าแบบ modern target man เขาสามารถเล่นได้ทั้งเป็นจุดพักบอลให้เพื่อน หรือเป็นตัวจบสกอร์ในกรอบ หลายจังหวะเขาเลือกชิ่งบอลหนึ่งจังหวะ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ปีกหรือกองกลาง แสดงให้เห็นถึงฟุตบอล ไอ คิว ที่สูงกว่าวัย อีกหนึ่งจุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือการโหม่งทำประตู เขาใช้รูปร่างและการวางตัวที่ยอดเยี่ยมในลูกกลางอากาศ และมักจะหามุมเข้าทำได้ แม้ภายใต้แรงกดดันจากกองหลัง มีบางเกมในสปีเซียที่เขาทำประตูได้จากลูกโหม่งถึงสองลูกในเกมเดียว จนแฟนบอลเรียกเขาว่า Il Toro del Cielo หรือกระทิงแห่งอากาศ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือ ความเข้าใจแท็กติกของทีม เขาเรียนรู้ได้ไว และสามารถปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของโค้ชได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแผน สี่ สาม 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 ห้า สอง หรือแม้แต่ False Nine Hybrid เขารู้วิธีถอยลงมาช่วยเกม และดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในกองหน้ารุ่นใหม่ของอิตาลี ด้านจิตใจฟรานเชสโกมีความมั่นใจสูงแต่ไม่โอ้อวด เขาเล่นด้วยพลังและ passion ในทุกเกม